ลูกโดมไปแล้วมั้งเนี่ย โดม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามาหาเจ้หงนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากมาย ลุงคำลา ขอบคุณนะคะ แม่นกน้อย บ้านไร่ภูหลวง ขายบ้านสวนอุดมสุขพิษณุโลก เจ๊หงพาฝนไปให้ แม่นกน้อย พาฝนไปให้ จังหวัดพะเยา แต่ไล่หลังมาสมุทรปราการตกก่อนใครเพื่อนแล้วนะกรุงเทพ วันก่อนก็จะเขตเขตกรุงเทพใช่ไหมฝนตก ถัดมาก็สมุทรปราการ เออน้องนุ้ยบอกใหญ่เลย น่าจะขายของวันนี้น้องนุ้ยอ่ะ น้องจรันขอบคุณนะคะ น่าจะไปขึ้นแล้วน้องจรันอ่ะ น้องจีขอบคุณนะเจ้า น้องตี น้องตีก็น่าจะไปขึ้นละ มีมดส้มก็ครับ มีมดส้มก็เจ๊หงมันจะใครชอบเด้อ แมงมันก็เหมือนกัน ของแปลงๆที่บ่ชอบไป แมงมันก็มามามาค่อยชอบ มันกินแล้วมันต้องต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บอย่างจะได้หัว แต่แต่เห็ดถอบเนี่ยกินได้อยู่ เห็ดถอบกินได้อยู่ครับ แต่แมงมันมดส้มนี่บ่เท่าใด กินแมงมันมดส้มนี่เขากินนั้น ไข่น้ำยังดีกว่าเลย ไข่น้ำล้ำกว่า โอ้โหมันแล้วแต่คนชอบเนาะ คนชอบบ่ชอบจะอี้น่ะ น้องตี น้องตีจะเอาน้องเออ น้องตีมีไลน์เจ้หงนี่นะเนาะ เดี๋ยวเจ้หงจะส่งไปให้พอ ถ้าน้องตีจะเอา ก็ ส่งที่อยู่มา เดี๋ยวไปสมุทรปราการแล้วเดี๋ยวจะส่งให้ ส่งไปเชียงใหม่ให้ เพราะว่าถ้ามากรุงเทพก็แวะ แวะสมุทรปราการก็ได้ถิ่นน้องตีอยู่แล้ว เจ๊ก็ อืม ถ้าถิ่นน้องตีก็ไปแวะหาเจ๊ที่ร้านก็ได้ เขากวาง เขากวางก็คืออะไร เขากวาง น้องจีวันนี้ขึ้นได้กี่รอบ ขอบคุณนะคะสี่ล้านดวงตาสี่ล้านดวงใจมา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  ร้อยแน่ร้อยแน่ ร้อยแน่ ร้อยแน่ร้อยแน่ ร้อนแน่ร้อนแน่ ทางนี้ไม่เห็นใครติดแอร์เลยนะ เขาก็ไม่ได้จนกันนะเขาก็รวยนะ มันต้องทำรางน้ำเนี่ย แบ่งครึ่งติดแบ่งครึ่งไม่ต้องทำรางน้ำ แต่ร้อนนะ มาสิมา มาสิมามาเป็นเพื่อนบ้าน อยากมีลูกสาวอยากให้เรียนพยาบาล อยากมีลูกชาย อะไรนะอยากให้เป็นทหาร ใช่ไหม ให้เป็นอะไรดี เป็นทหาร มีลูกชายก็อยากเป็นได้ไอ้ภาพเขียนนี้น้องชายวาดอยู่หน้าห้องข้างล่างนี้นะ ที่เป็นรูปควายแล้วก็เป่าขลุ่ยบนหลังควายไอ้ทุยไอ้ทุยอะ ตรงหน้าปกเจ้า อืม ตรงหน้าปกเนี่ยอยากมีลูกชายก็ให้เรียนทหารอยากมีลูกสาวก็จะให้เรียนพยาบาล